สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนรถยาริสนะคะ พอดีลูกค้าเข้ามานะคะ ยาริสเนี่ยใช้ขั้ว H4 นะคะ
เป็นตัว
ลูกค้าเลือกเป็นตัวรุ่นนี้นะคะ F3C นะคะ
F3C
โอเค
นะครับ จะเป็น2ไส้ใน1หลอด ไฟสูงและไฟต่ำ H4 ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมขอแกะ แยกออกมาจากอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ตัวของเดิมเนี่ยของลูกค้าจะเป็นไฟ H4 เดี๋ยวผมจะถอดของเดิมให้ดูนะครับของเดิม อย่างนี้
โอเค ได้ค่ะ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ ถอดของเดิมเปลี่ยนของใหม่ได้เลยนะคะ
นะครับปลั๊กเดิม H4 ถอดยางกันฝุ่น ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวสปริงนะครับล็อกขา H4 แล้วก็ทำการปลดล็อกโดยดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปแล้วก็ กดแล้วก็ให้สปริงงัดออกมาจากขาล็อกเท่านี้ครับ ตอนเปลี่ยนอย่าไปจับโดนแก้วนะครับ
ออกมา
อันนี้จะเป็นหลอดเดิมติดรถ H4 ทีนี้เราจะมาใส่ H4 ตัว FC3 ฐานรองเนี่ยเราบิดนะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะบิดทวนเข็ม แล้วก็ดึงออกมานะครับมันจะมีล็อกอยู่ ตอนใส่กลับกันก็ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็บิดให้สุดตามเข็มนาฬิกา ซึ่ง มันจะสุดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคผมจะถอดละ ทีนี้เราจะใส่ฐานรองไปก่อนแล้วล็อก ลวดสปริงเมื่อสักครู่นี้ทำย้อนลำดับขั้นตอนกลับไป
ตรงล็อกนะคะ ขั้ว H4 จะตรงกันเลยไม่ต้องดัดแปลงนะคะ
นี่ครับ ล็อกขาสปริงเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะนำยางกันฝุ่นไม่ต้องปาดนะครับไม่ต้องตัดนะครับเพราะว่าถ้าเราปาดเราตัดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฝุ่นเข้าละอองน้ำเข้านะครับตัวนี้เราเน้นที่ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น คอร์สออฟยังคงเหมือนเดิม โอเคทีนี้เราใส่ยางกันฝุ่นแล้วนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอะกดโดยรอบให้แน่น นะครับ เพื่อที่ป้องกันฝุ่น แล้วก็ละอองฝนละอองน้ำเวลาล้างห้องเครื่องต่างๆ ทีนี้เราก็มาดู ข้างในจับให้พอดี เสร็จละ นี้เราจะนำหลอด H4 ใส่กลับเข้าไปอย่างที่ผมบอกก็ต้องให้ เขาเรียกว่าเขี้ยวสองข้างให้ตรง กับล็อกด้านใน วิธีที่ผมใช้ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใส่เสร็จสายไฟตรงนี้จะอยู่ที่ตำแหน่ง6 นาฬิกา ผมก็จะเผื่อมานิดเผื่อมาหน่อย ให้อยู่ประมาณนี้ครับสายมันจะเฉียงขึ้นประมาณตำแหน่ง เขาเรียกว่าอย่างถ้ามองจากด้านหลังก็อยู่ประมาณตำแหน่ง1 นาฬิกา เนี่ยครับดันเข้าไปสุดละ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน นะมาดูข้างหน้าว่าสุดหรือยัง ครับสังเกตยังมีเขี้ยวอยู่ นะครับแล้วก็บิด ทีนี้พอบิดจนสุดแล้วนะครับลองสังเกตที่ตำแหน่งหลอดไฟ ตัวฐานบังไฟเขาเรียกว่าตัวหมวกคุมไฟนะครับจะต้องอยู่ด้านล่าง นะครับของจุดตำแหน่งไฟต่ำเพื่อ ป้องกันแสงไม่ให้ฟุ้งแล้วก็สังเกต LED จะต้องออกแนวซ้ายและขวา นะครับแล้วก็อันนี้คือเราดูตำแหน่งด้านในถ้าสังเกตจริงๆเนี่ย มันจะสุดที่ตำแหน่งที่ผมบอกละเมื่อกี้ นะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังต่อ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีปลายสาย ออกมาเพื่อไปต่ออะแดปเตอร์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตัวสายเนี่ยต้องอยู่ตำแหน่ง6 นาฬิกานะครับ ลองเดี๋ยวผมดูโฟกัสหน่อย เนี่ยนะครับตำแหน่ง6 นาฬิกา เสร็จแล้วเราจะมานำตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ นะครับซึ่งเป็นปลั๊ก H4 ตรงรุ่น พร้อมกับตัว ขั้วต่อด้านหลัง มียางกันฝุ่น ใส่เข้ามานะครับ พร้อมปิดปลอกล็อกขันล็อกให้แน่น นำขั้ว H4 เดิม ต่อกับ ของเจ้า F3C นะครับปลั๊กตรงรุ่นไม่ดัดแปลงนะครับย้ำ เสร็จแล้วครับเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาลอง
เดี๋ยวมาเก็บสาย เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะคะ เดี๋ยวลองเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่เป็นหลอดฮาโลเจนยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวลองดูแสงนะคะ โอเค นะคะ ฝั่งนี้จะเป็น LED ที่เราเปลี่ยนนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมของลูกค้านะคะ ลองเปิดไฟสูงต่ำดูจะเห็นความต่างนะคะ ความเร็ว ฝั่งที่เป็น LED จะกระพริบเร็ว เนี่ยปั่น LED กระพริบเร็วอีกทีนึงน้อยสูงต่ำ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ความต่างจะชัดเจน โอเค ตัวนี้ตัวยาริสนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น F3C ค่ะ ขอบคุณค่ะ